ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ 1. นายไกรรักษ์ โชติรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองผักขม 2. นายประสิทธิ์ เสนีศรีสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองน้ำเขียว 3. นางกรรณิการ ภูนทาสี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคลองผักขม รายงานการปฏิบัติงานของนางสาวทิชากร วัดสง่า ผลงานและการปฏิบัติงานเพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ประวัติส่วนตัว นางสาวทิชากร วัดสง่า เกิดวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2533 ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนครนายก ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนมารีวิทยา ปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง จังหวัดปราจีนบุรี ระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ระดับบัณฑิตศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ ปีพุทธศักราช 2558 เข้ารับตำแหน่งครูผู้ช่วยจนถึงปีพุทธศักราช 2560 ที่โรงเรียนบ้านคลองผักขม จังหวัดสระแก้ว ปีพุทธศักราช 2560 จนถึงปัจจุบัน เข้ารับตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนบ้านคลองผักขม จังหวัดสระแก้ว ด้านการจัดการเรียนการสอน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 10 ชั่วโมง วิชาสเต็มศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 5 ชั่วโมง กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ จำนวน 5 ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน 3 ชั่วโมง วิชาสุจริตศึกษาจำนวน 1 ชั่วโมง รวมชั่วโมงปฏิบัติการสอน 24 ชั่วโมงต่อ 1 สัปดาห์ หน้าที่พิเศษและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ 2. หัวหน้างานพัสดุ 3. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ 4. โครงการพัฒนาห้องเรียนเพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ 5. โครงการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่าง ๆ เพื่อรอรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ
ด้านที่ 1 การปฏิบัติงานด้านวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณทางวิชาชีพ กติกา แบบแผนทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าปฏิบัติงานสอนอย่างเต็มที่ ไม่เคยละทิ้งงาน และคิดหาวิธีแก้ไขจนงานสำเร็จลุล่วง เมื่อนักเรียนพบปัญหา ข้าพเจ้าจะช่วยชี้แนะให้กำลังใจ รับฟัง และสอนให้อดทน กล้าเผชิญหน้ากับปัญหา ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ โดยการศึกษาหาความรู้ ด้วยการอบรม สัมมนา มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จนทำให้งานที่ได้รับมอบหมายเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ปฏิบัติงานอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักของพระพุทธศาสนา และประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน โดยการนำหลักธรรมคำสอนมาใช้ในการครองตน ทั้งทางกาย วาจา ใจ และเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาในวันสำคัญต่างๆ ที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้น และเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา เช่น งานบวช งานทอดกฐิน รวมทั้งการบริจาคทรัพย์เพื่อทำบุญในโอกาสต่างๆ ยึดมั่นในการปกครองแบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ข้าพเจ้าได้อุทิศตนในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ในด้านการให้ความร่วมมือกับทางราชการ ในหน่วยงานของตนเองและหน่วยงานอื่นๆ ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย ประเพณีของท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ สนับสนุนการใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง แต่งกายด้วยผ้าไทยตามโอกาสต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญของชาติ เข้าร่วมกิจกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 โดยการใช้จ่ายตามความจำเป็น และใช้จ่ายอย่างประหยัด ไม่ก่อหนี้เกินกำลังความสามารถของตนเอง ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ในการเข้าอบรมตามที่โรงเรียนหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่นๆจัดอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง และพัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ทั้งในระดับโรงเรียน และในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ในวิชาชีพครูอย่างเต็มความสามารถ ทุ่มเทในการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับผู้เรียน ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดวิชาความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ต่อนักเรียนอย่างจริงใจ โดยวิเคราะห์นักเรียนแต่ละคนตามความต้องการ ความถนัด และความแตกต่างระหว่างบุคคล เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน ผู้รับบริการ อย่างเต็มกำลังความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าสร้างองค์ความรู้มาใช้ เพื่อจัดการเรียนการสอน เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ฝึกกระบวนการคิด การแก้ปัญหา ควบคู่ไปกับการลงมือปฏิบัติจริง จนเป็นชิ้นงาน และพัฒนาเป็นองค์ความรู้ใหม่เกิดขึ้น ประพฤติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ ให้ความร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานอื่น อย่างทุ่มเทและเสียสละ จนประสบผลสำเร็จ เกิดประโยชน์แก่ผู้เรียนและส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทุ่มเทให้กับการเรียนการสอน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำสื่อการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับผู้เรียน การนำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมการประชุม อบรม และนำความรู้มาต่อยอดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ผ่านการศึกษาดูงาน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ในโครงการต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีผลการพัฒนาคุณภาพดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียน เพิ่มจากก่อนเรียนคิดเป็นร้อยละ 74.20 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปีการศึกษา 2563 เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2562 คิดเป็นร้อยละ 5.85 เกียรติบัตรและรางวัลที่ภาคภูมิใจ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้ข้าพเจ้า นางสาวทิชากร Watsanga ได้รับรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจดังต่อไปนี้ 1. ประกาศเกียรติคุณรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ประจำปีการศึกษา 2563 2. กิตติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 3 3. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมการแข่งขันพูดทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เนื่องในสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2562